บ่อยากให้ต่อปานใดซั่นดอกสิพาปู่ไปเข้าห้องน้ำในบ้านพุ่น พาปู่แจง
เสาแหกเสาขวานบ่ลงล่าง
เฮาน่ะ บ่ว่าแต่วัดแล้วขออย่างอื่นก็สิได้เด้
เราเอาเราช่วยกันเอา
เออเราซอยกันเอามันจังแม่นน่ะมันจังมันจังแบบเป็นตาเฮ็ดผู้มาก็ได้
เจ้าก็ ประกาศเมื่อใดสิเข้ามาก็ยังบ่เศร้ากัน
แต่ว่าสร้างซุ่มนี่มาใครอยู่เราก็ได้เนาะกันสร้างซุ่มนี่บ่มามันก็แย่
มีจิ้มจิ้มเหรอ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ตัวจังไรเขาอยากโทษน้ำเลยเดี๋ยวนี้โทษน้ำแล้วว่าไปเฮ็ดให้แล้วเด้อว่า
บ่ติงานมันก็
เพิ่นขอให้ เพิ่นขอให้ขอโทษนำ
เออ
ไปสิบ่มาอยู่ แต่มันว่างมันก็มาโลดเนาะ
มันบ่ฟัง
มันบ่ว่างนี่แหล้วมันว่างบ่เป็นได้สงสารเนาะ
มันบ่ว่าง
คำบ่ตั้งเศร้า
แบบจ้างแบบหานั่นล่ะเอาสองหมื่นจังซั่น
ทั้งจ้างทั้งหาเนี่ยไป
เออ
ว่าไงใช้บ้านถือห่มซอยน้ำนะ
เอ้ยไทบ้านก็ซอย
ใช้บ้านก็ห่มซอยน้
บ่แม่นจ้างขี้ไรก็มันมา นี่เล็กน้อยนำกันนะ
ำจำนะจำ
ไม่จังไดแล้วแต่ละวะ
เอาเขาก็คุยกัน
พวกหาในมาบัดนั้นมันจะไปเอาหัวเขาคอกเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันบ่แล้วง่ายนี่มันสิสิสร้างหลายแนวอยู่ เต็มไปเรื่อย
เต็มนะ
ได้มีมันเห็นบ่ล่ะ
ก็ ก็เขียนให้เพิ่นสั่งมาโลด เจ้าภาพเพิ่นพร้อมอยู่แล้ว
คือเขาแจ้งรายละเอียดว่านั่นขาดอันนั้นขาด ก็บ่เป็นหยัง
เพราะเขาแข่งคือยังเพิ่นทางเทียม
ให้เขาเขาไล่คร่าวๆเอานะ
ก่อนยังไล่กูบ่
เราต้องตัดเราจะยกขึ้นเบิ้งนี่ก่อนดิ
แล้วเล่าว่าแต่มันขาดเล่าบ่ยังว่า
เออจะยกขึ้นเบิ้งนะ
แล้ว
อันนี้ชุดชุดโครงสร้างเท่ากันทั้งแต่ก่อน
เรื่องเขายังตั้งคนเลย
เล่าเพิ่มให้เยอะว่า ขาดไหนจะสั่งโหลดแต่ถ้าพ่อก็สั่งต่อแล้วว่า
อันตอกตอกแตกให้มันเหลือไว้โลดเพิ่นว่าอย่าไปให้มันได้ขาดได้น้อยนะ
ตั้งเกินมาโลดดิ
อืม
งานสร้างมาต้องแล่นสร้างเฮ็ดอย่างเดียว
นี่อันสิบมื้อก็แล้วสร้างซุ่มนี่
เรียนมันก็ตายแล้วเนาะไม่เรียนนี่หยัง
เสียบ่ บ่พอสิบมื้อสร้างซุ่มนี่บ่พอสิบมื้อแล้วเด้นี่
บ่แล่นยังไง
บ่เฮ็ดบ่แลนบ่แล้ว
นั่งคุยกันยัง
อาทิตย์หนึงไปให้อาทิตย์หนึงสร้างซุ่มนี่แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้คืออยากให้อยากให้เอาแล้วไว้สิ
ไอ้ขีดที่พ่อ
กันอาทิตย์นึงแล้วเดี๋ยวของว่าเก่งหลายแล้ว
นี่โคกสร้างหูจังบ่เลยยังค่าแรงจังหวัด
บ่จัก ฮะบ่จักตรงนี้
เหมือนว่าสิบ่จากผู้ผู้ผู้ อะไรให้อะไร ว่าอะไรก็จะมาค่าแรงเจ้าจักบาททั้งหมด
เห็นโครงสร้างแล้วมันบ่การยา
เห็นแล้วว่ารูปแบบมันเป็นจังได
เล็กเสียนเล็กเสียนอยู่ประมาณสามสิบห้า
เอ่อ
วันของวันของปลอมของ
สร้างก็กำลังโสเลกันเนาะ
เออ
โสเลหาแนวทางที่มันถูกต้องวันซะ เนาะ โอ้คักความ
ลุงนี่แม่
ความพร้อมเนาะของสร้าง ผู้สิลุยงานวัด นะครับ
มาเนี่ย
นี่หัวหน้าสร้างนี่ สร้างอ้วนนี่เป็นหัวหน้าชุด สร้างพ่อนี่เป็นผู้ร่องร่องหัวหน้าสร้างนี่ สร้างสมัยกับร่องหัวหน้า ผู้หนึ่งนะครับ ร่องสอง ผู้จัดการสมาน จัดการสมานจัดการ
ตายก่อนเลยวัน โอ้บอก
เงาเนาะบ่เคยบอกเนาะ
เดี๋ยวเรามันมาว่าดอก
เดี๋ยวผมยังนี่ก็เกือบเหลือหมดแล้ว
ปูนเท่าไหร่ มานำเลย
ปูนนี่มันเป็นปูนอะไรเนี่ย
สร้างไปบอกคนเดียวคุณได้ก็บอกไป
ปูนคอ
ปูนกาวปูนกาว ปูนกาว
เออ
เรียกเอาไปวัน
ทุ่มเท
มันมีทั้งปูนเก่าทั้งปูนเทพื้น
ปูนกาวเนี่ยเป็นปูนปูนปูกระเบื้อง
ปูนสำเร็จแน่น
ก็ก้อนนี่ครับก้อก้อยึดมันเบานี่
ก่ออิฐ
ก้อมันจะบ่ได้ใส่ปูนพวกพวกปูนปูนเทต่างหากปูนก็แล้วลูกเทโครงสร้าง
เครื่องปูนสาบปูนก้อนอ่ะอันเดียวกัน กาว
แต่ว่าบ่ได้เทพื้นเนาะ
เอาปูนธรรมดา
สามเทไหนมันขาวคนละเนาะ
ปูนกาวนี่มันเป็นปูนเดียวกับกอกับกระเบื้องกับ
สามสามสามเดี๋ยวเรา
เดียวกันกับ ก็พวก
เออที่กระเบื้องเนาะ
ปูนก้อนจักสอง ขั้นสอง
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับแน่สร้างเนาะ แน่สร้างผู้สิเฮ็ดห้องน้ำวัดเฮานี่สิบห้องเนาะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเกออนเนาะ บุญวาสนาเนาะ นำพาพี่น้องมาสู่สิ่งดีๆในวัดเฮามื้อนี้เนาะ
มาเดี๋ยวจบเลย
ก็ขอขอบคุณเจออนเนาะทาง เพิ่นไปทำมาหากินอยู่พุ่นละทางแถวๆกบินบุรีพุ่นละนะครับ ก็กลับมาสู่บ้านเก่ามาพัฒนาวัดเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณ ทางเจ้าภาพ ขอบคุณทางพี่น้องบ้านเฮาเด้อ ที่เสียสละมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ่มสร้างเนาะคณะสร้าง เบิ่นสิมาไล่สิ่งของเนาะเกี่ยวกับวัตถุอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์วันซะ ในสิมาก่อสร้างห้องน้ำ อ่ากำลังไล่นะครับเนาะสิได้ใส่ หินจักก้อน อิฐบล็อกจักก้อนเนาะ เหล็กจักเส้นปูนจักสอบเนาะ ยังกี่ไรคร่าวๆไว้ซะก่อน ขาด เหลือจะได้ก็จะค่อยเพิ่มเติมเนาะ
มีมีอันทั้งหน้าน้ำอยู่
เอาไปซับช่อง YouTube พี่เตี้ยผู้ชมก็จะเห็น
ปากอ้อมอ้อมได้นี่อ้อมข้างหลังอ้อม ข้างหลังเม็ดหนึง
ยี่สิบยี่สิบเลยดอกตัวเทียบเปิดมันเอาสี่แผง
เยอะเลย
แปด
การของใคร
ซุมประเทศข้านกับประเทศเทศคงสาร
นกเขียว
หิน หาคิ้วใส่หาคิ้ว
เราจะไล่กัน
ไม่หินต้องมาอย่างไร
คือเอามาหลาย
เห็นบริเทศดีเอามาจาก
เทศข้าน
สองคิ้วสองคิ้ว
สามคิว
จะสามคิวซะ เห็นสามเท่าสาม เห็นสามเท่าสาม เท่าอยู่ใช่สาม
สามคิ้วผมพ่อก็ซื้อไม่เนาะ
การโทษสั่ง
ร่องยาวบ่ฮือปอก
สถานที่ที่จะก่อสร้างเนาะ ถมดินสามสิบสี่สิบรถประมาณเนาะ เพื่อความสวยงาม นะครับ สวยงามเลยเนาะ สถานที่ของน้ำ กว้างขวางพี่น้องเฮา นะครับ
ปีนึงก็ไม่ได้สูบ
แม่น
คุณสี่นิ้วว่าเอาที่เอาที่เท่าไหร่ที่สี่สิบที่ยี่สิบ
แต่ว่าไล่เนี่ยมันสิขึ้น
ขั้นวะ
แอดหรือไอ้บอก
เอ๊ะไปเสียบ
ยี่สิบเส้นเลย
เบอร์เล่าเบอร์ไล่น่ะพยาสอน
เสาก็เสาหนาหา ความหนาวก็ได้สำนี
ทาอยู่นะฮะ
อีกมันบอก มันเบา
<coughs>
มันเบา ตัวขาวนะ
ยี่สิบสี่สิบ
กว้างสิบเซน มันเบา
คนก่อนใหญ่ไหม
กดง่ายสนิทบอก
โอ้ทั้งหนามันสิบเซนสูงก็ ยี่สิบ
น่าอาย
แต่ว่าน้ำมันหนา ห้าสิบเซน
พิมพ์เบอร์เรามันสิขึ้นเองดอกไล่เรา
ได้ยินตุ้มอยู่
เบอร์ไล่กับเบอร์เดียวกันล่ะ
จ้ามันมันสิบ่ได้ของฉันมันบ่คือบ้านเขาของฉันมันเฮ็ดงานฉันก็เลย
รายงาน
ฉันก็เลยบอกไปคอยได้ ไปศรีสะเกษสิอันนี้บ่ได้
เป็นหนึ่งตัวหาตัว ห้าสองเป็นสิบหนึ่งร้อยตัว สองร้อยตัวคานล่าง คานเสียบ คานเสียบมันจะมีสิบ สิบขั้น สองเป็นหาสิบ
มันหลายคันเฮาใครโทรเขาและแอดได้
ไล่ไล่
หาตัวสิบเจ็ด สามตัว
เจ้าของ
แล้วเราเสียของ
ของละเท่าไหร่
สามร้อย
คูณสอง
สามร้อย
สองคูณสองเมตร
ยี่สิบเมตรความยาว
บอกสามร้อย
ความยาวยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรนั่นไล่ไล่
ยี่ประมาณยี่ยี่สิบเครื่องนี่ล่ะ
สิบเมตรหมดละ
เพราะมันต้องขันไล่ขันออกบ่พอสองเมตร
ปังหนึ่งมันใส่แปดเซน
แล้วแล้ว
แล้วแล้วตัวนี้นี่ได้ปอกไล่ปอกไล่
ปอก
เลยปอกก่อน
เดี๋ยวไล่ปอก ปอกเม็ดหนึ่งตัวหามัดยี่สิบมากระทั่งยี่สิบ
โอ้ไม่ปอกเล็ก
โอ้ยปอกมันโลดสิบโล
บอกมันเอาไปหม่องเดียวกันเบิดบ่ได้บ่
มันจะมาหมดเดียวกันละอันนี้จะใส่ปอกนี้คือ
ปอกกันนั่นขั้นบ่
ไล่ปอกข้างไม่ไล่ปอกจวม มาทางยี่สิบ เมตรสามร้อยตัว
เศร้า
เจ้าบ่โลโล
โลยักตัว
บ่จับ
แต่แล้วแล้วแต่ก็สิสั่ง
ไอ้โล
บ่ได้สิสามร้อยตัวเลยปอกข้างบน
เอาไว้ครับสู
ต้องสั่งเป็นโลนะ ส่วนนี้มันจำกัดบ่ได้ดอกทางเสียมันบ่พอก็ได้ซื้อมาใส่เขาต้องสั่งหน่อยก็ก่อนสินะ น้ำมันบ่พอก็ใส่อีก บ่ได้หลายคน
เบาเบามันได้ลาย
เออหลายดี
โลนึง
โลนึงเนี่ยมันมันมัดได้อยู่แล้วยัง กี่ได้ หกเมตร
โลละหกเมตรบ่
เออ
ทั้งตัดทั้งยาว
ทั้งยาวเนาะทั้งยาวมันเนี่ยเขาเตือนปอกยายๆไปสิหกเมตร
โลสิสองร้อย
อ๋อก็สิเบิดหลายโลอยู่แล้วนี่ สิบห้องเศร้าเมตร
เก้าเมตรบ่ทั้งหลังทั้งนี้ก็เศร้าอีก
แม่นสี่สิบเมตร
เออสี่สิบซอยอีกบ่
ซอยอีก
เออซอยละสองเมตรบ่
แม่น
สี่สิบเมตรสิบสิบห้องก็
สิบซอย
หกสิบเมตรตีเพื่อไว้
แม่น
หกสิบเมตรก็ สิบ ยี่สิบโล